อันนี้คนกรุงเทพต้องรู้จริงๆทุกคนแถวสวนหลวงร9เฉลิมพระเกียรติ 36 นะคะ มีร้านล้างรถร้านหนึ่งแบบราคาดีมาก ไม่คิดว่าในกรุงเทพจะมีราคานี้ด้วยทุกคนก็คือ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 999 บาท ไม่ได้แค่นี้นะคะ ได้ล้างรถฟรีด้วย ล้างรถดูดฝุ่นทั้งภายในภายนอกห้องเครื่อง แล้วก็ลงแว็กในห้องเครื่องให้ด้วยอ่ะ ในราคาเนี้ยคือที่กรุงเทพมีด้วยเหรอ เดี๋ยวพาไปดู
ร้านนี้มีบริการล้างรถดูดฝุ่นยังไม่พอนะคะ ยังมีส่วนลดข้าวแกงให้อีก 10 บาทถูกมากชื่อร้าน
ชื่อ
98 Car Wash นะคะทุกคน
สำหรับ
ค่าบริการล้างรถขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ แต่ละไซส์ก็จะราคาไม่เท่ากันนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่เนี่ยคือคุ้มจริงราคา
ใน
999 บาทรวม VAT จะอยู่ที่ 1,069 บาทเท่านั้นทุกคนจะได้ทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล้างสีดูดฝุ่นทำความสะอาดทั้งภายในภายนอกเลยใช้เป็นน้ำมันเครื่องยี่ห้อวาโวลีนเป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์เกรด
ใช้
10,000 กิโลเลยนะ ถ้าอยากลงแว็กด้วยเพิ่มแค่ 150 บาททุกขนาดทุกไซส์เท่ากันหมดเลยแล้วก็ฟรีค่าแรงด้วย
แล้วก็ใครที่เอารถมาล้างแล้วหิวข้าวไม่ต้องไปที่ไหน